เราก็สอดเข้าไปในขวดนี้นะคะ
ขวดน้ำอัดลมและก็ปลูกกลับหัวนะคะ
เอาตรงที่มีใบนะคะสอดเข้าไป
ลองปลูกกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะ วันนี้เราเพาะเม็ดของดอกอัญชันไว้นะคะ ต้นอัญชันค่ะ เราอยากเพาะอัญชันไว้แต่เราจะเพาะเป็นแบบ ลอยฟ้านะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่มีพื้นที่ให้เขาวิ่งนะคะ ให้เขาเลื้อยนะคะ เราก็เลยจะเพาะแบบลอยฟ้าและจะทำคางให้เขาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลยกันเลยนะคะ ว่าเราจะเพาะแบบลอยฟ้า เราจะเพาะเป็นสองวิธีนะคะ เพาะแบบลอยฟ้าแล้วก็เพาะแบบ กลับหัวนะคะ เราจะเพาะต้นดอกอัญชันแบบกลับหัว แล้วก็เพาะแบบลอยฟ้าแล้วไปดูกันเลย เพื่อนคะ ก่อนที่เราจะเอาต้นเขาออกมาจาก กระถาง มาใส่กระถางขวดน้ำนะคะ เราก็เตรียมดินให้พร้อมเลยค่ะ เราก็เอาดินใส่กระถางนี้เลยนะคะ วันนี้เราเปลี่ยนมุมนิดนึงนะคะ เปลี่ยนมุมมานั่งทำในสวนเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็เอาดินใส่ปกตินี้นะคะ อันนี้คือปลูกแบบธรรมดานะคะ ปลูกแบบอยู่ในขวดน้ำธรรมดาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะขุดต้นกล้าเขามาใส่ไว้ในกระถาง นี้เลยนะคะ นะคะ เมื่อเราเตรียมดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมขุดต้นกล้าเลยค่ะ เราจะใส่ไว้ในกระถางนี้หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งกระถางแล้วก็จะปลูกแบบกลับหัวนะคะ อันนี้เราปลูกแบบธรรมดาก่อนนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ หาต้นกล้านะคะ หาต้นกล้า ต้นไหนดีที่ดูแล้วแข็งแรงนะคะ อันนี้เราปลูกไว้ในกระถางบอนสีนะคะ เพื่อนๆ เอาเม็ดมาโรยไว้ให้เขาอยู่ในกระถางบอนสี เขาก็จะขึ้นแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ขุดเลยนะคะ แล้วก็ขุดเขาออกมาเลยค่ะ ลากเขาลงไปลึกแล้วนะคะ นะคะ เราได้แบบนี้มานะคะ ไม่ได้ดินมานะคะ นี่ค่ะ เราก็มาลงไว้ก่อนเลยค่ะ เราจะทดลองไว้สองต้นเลยนะคะ เผื่อรอดกับไม่รอดนะคะ นี่ค่ะ เราก็เอาอันนี้ต้นหนึ่งนะคะ ต้นที่สองนะคะ ปลูกไว้ในกระถางเดียวกันเลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้เราก็เอามะพร้าวสับนะคะ โปะโปะหน้าให้เขาเล็กน้อยนะคะ เพื่อประคองต้นเขานะคะ เพื่อประคองต้นให้ค่ะ โรยไว้ในกระถางบอนสี พอโรยไว้แล้วเขาเขาก็ ออกต้นกล้าออกมาให้เราแบบนี้นะคะ เราก็เลย จะทดลองปลูกไว้ในขวดแบบนี้นะคะ ดูซิว่าเขาจะรอดหรือไม่รอดนะคะ เดี๋ยวเรารอติดตามผลกันเลยนะคะ นี่ค่ะได้แล้วนะคะ หนึ่งต้นเรียบร้อยค่ะ และสองต้นที่เหลือนี้นะคะ สองต้นหรือสามต้นนี้นะคะ เราจะปลูกเขาแบบกลับหัวนะคะ เราก็ขุด ขุดต้นกล้าเขาออกมาเลยนะคะ ต้นกล้ามาแบบนี้นะคะ เราก็หาเศษผ้าเก่าๆนะคะ มาหุ้ม มาหุ้มลำต้นเขาก่อนนะคะ มาหุ้มลำต้นเขาก่อน มาหุ้มลำต้นกับรากเขานะคะ แบบนี้นะคะ ประคองแบบนี้นะคะ ประคองแบบนี้นะคะ นะคะ แล้วเราก็สอดเข้าไปในขวดนี้นะคะ เอาตรงที่มีใบนะคะ สอดเข้าไป เราจะปลูกเขาแบบกลับหัวนะคะ นี่นะคะ เราจะปลูกเขาแบบกลับหัวแบบนี้นะคะ เราเมื่อเราสอดไปแล้วเราก็จะเอาเขาดึงออกมาตรงปลายขวดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ดึงค่อยๆดึงยอดเขาออกมานะคะ นี่ค่ะ ยอดเขาจะออกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ การปลูกแบบกลับหัวนะคะ แล้วตรงข้างล่างนี้ ตรงก้นนี้เราก็จะมีที่ผ้าเรารักษารากเขาไว้ก่อนนะคะ ผ้ารักษารากเขาไว้ก่อน แล้วก็เอาดินเก่าของเขาเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เขาจำดินได้นะคะ แล้วก็เอามะพร้าวสับใส่ค่ะ มะพร้าวสับใส่ก่อนชั้นแรกนะคะ นี่ค่ะ มะพร้าวสับใส่ก่อนชั้นแรก เพื่อไม่ให้ดินเขาแข็งเกินไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ดินลงไปเลยนะคะ ใส่ดินลงไปเลย ก็จะโผล่ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาดินใส่ตรงในขวดนี้เลยค่ะ แล้วก็ดินใส่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ อัญชันกลับหัวแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบหัวห้อยอยู่นี้นะคะ เดี๋ยวพอเขากลับหัวเขาก็จะงอขึ้นไปแบบนี้นะคะ ก็จะงอขึ้นไปข้างบนตามขวดแบบนี้นะคะ ค่ะ เพื่อนคะเราก็จะได้ดอกอัญชันนะคะ ต้นอัญชันกลับหัวหนึ่งต้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้นอัญชันที่ปลูกในขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรารอติดตามผลกันเลยนะคะ ว่าเขาจะรอดหรือไม่รอดนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะเราปลูกแบบนี้ก็ได้นะคะ ทดลองดูนะคะ เพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ